คุณธรรมประจำใจท่องไว้หากอยากประสบความสำเร็จในความรัก ตอนเรียนหนังสือหรือว่าเวลาเราไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี เราอาจจะเคยโดนท่องคำปฏิญาณหรือว่าท่องคุณธรรมจริยธรรมต่างๆนะคะ เช่นว่าความเกรงใจความซื่อสัตย์ความสามัคคีเป็นคุณสมบัติที่ดี ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้นอกจากจะนำไปใช้ในสังคมแล้ว มันยังเป็นสิ่งสำคัญที่ควรนำมาใช้กับความรักด้วยนะคะ วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง พาคุณมาดูสิคะว่ามีคุณธรรมประจำใจอะไรบ้างที่ต้องท่องจำและปฏิบัติให้มั่น ถ้าหากอยากประสบความสำเร็จในชีวิตรัก หนึ่ง ซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติของคนดีค่ะ แน่นอนค่ะว่าความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับความรัก และถือเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้ความรักของคุณมั่นคงแข็งแรง ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตในชีวิตรักแค่ไหน ก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณยังรักกันด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์หรือไม่ สอง ความเที่ยงตรง หมายถึงการที่คุณต้องมีความยุติธรรม ไม่เห็นดีเห็นงามเมื่อคนรักของคุณทำผิด ต้องตักเตือนกันได้ ให้กำลังใจเขาให้เปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น อย่าหลับหูหลับตาเมื่อเห็นเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพียงเพราะว่ากลัวว่าจะขัดใจเขานะคะ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าคุณไม่ได้รักเขาจริงๆ สาม ไม่พูดปด การไม่โกหกหรือการพูดความจริงนั่นแหละค่ะ ต่อให้มันจะเป็นเรื่องเลวร้ายหรือว่าเจ็บปวด ก็ดีกว่าคำโกหกเพื่อทำให้สบายใจ เพราะหากเขามารู้ทีหลังว่าคุณโกหก เชื่อเลยนะคะว่าเขาคงจะเสียความรู้สึกมากกว่าการที่คุณพูดความจริงตั้งแต่แรก นอกจากนี้ยังหมายถึงการไม่หลอกลวงเขาในเรื่องต่างๆด้วยนะคะ เชื่อสิคะว่าการพูดความจริงนั้นจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ดีขึ้นค่ะ สี่ ความไว้ใจ ความไว้ใจอาจจะทำให้คุณทั้งคู่ไม่ต้องมาเสียเวลาคอยโทรเช็คกัน หรือตามกันว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรกับใคร และก็ไม่ต้องปวดหัวกับการจับผิด หรือคอยระแวงกันและกันด้วยนะคะ คุณเองก็ต้องทำตัวเปิดเผยให้เขารู้ว่าคุณรักเขาคนเดียว และไม่มีความลับลมคมในให้เขาต้องเสียใจแน่นอน ห้า อ่อนน้อมถ่อมตน ความอ่อนน้อมถ่อมตนในที่นี้คือการไม่ถือตัวเองเป็นใหญ่และและรู้จักวางตัวให้เหมาะสม สาวๆคนไหนที่มีความภูมิอกภูมิใจที่ได้อยู่เหนือเขา หรือคอยควบคุมให้เขาทำนั่นทำนี่อย่างที่คุณต้องการ ระวังไว้ให้ดีนะคะ สักวันเขาอาจจะทนคุณไม่ได้ ทางที่ดีคุณเองก็ต้องรู้จักเป็นฝ่ายยอมเขา และเอาอกเอาใจเขาบ้าง หก สุภาพอ่อนโยน ถ้าหากว่าคุณไม่ชอบให้ใครมาทำตัวหยาบคาย พูดจาไม่สุภาพ มีกิริยามารยาทก้าวร้าวกับคุณคุณเองก็ไม่ควรทำเช่นนั้นกับคนอื่นเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่รักแล้ว คงไม่ดีแน่ที่คุณจะพูดคำด่าทอ หรือโผงผางทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่น โดยไม่คิดให้รอบคอบ นอกจากนี้ยังหมายถึงการไม่ใช้อารมณ์และความรุนแรงด้วยนะคะ เจ็ด รู้จักควบคุมอารมณ์ ข้อนี้สำคัญมากๆค่ะสาวๆ ใครที่ชอบระเบิดอารมณ์เมื่อไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ หรือพูดจาร้ายๆใส่เขาเมื่อเขาทำให้คุณโกรธหรือไม่พอใจ รวมทั้งการทำลายข้าวของด้วย แต่คุณเองก็ต้องรู้จักระงับและยับยั้งชั่งใจบ้างนะคะ รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ที่สำคัญการคิดก่อนพูดก่อนทำจะทำให้คุณมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง และรู้จักควบคุมอารมณ์ได้ค่ะ เหล่านี้เป็นคุณธรรมประจำใจที่สำคัญควรยึดมั่นให้ดีนะคะสาวๆ เพราะมันจะทำให้ความรักของคุณราบรื่นผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ